เมนูของเราวันนี้คือ ต้มยำกุ้งลายเสือตัวโตโต เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ
Okay.
ครับ เรามีกุ้งลายเสือตัวโตๆนะครับ เราซื้อมาจากตลาดสดนะครับผมหนึ่งกิโลนะครับ และก็มีปลาหมึกอีกครึ่งกิโลนะครับผม และมีส่วนประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่ต้มน้ำให้เดือดนะครับผม
I love you.
เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการปรุงเลยนะครับผมว่ามีขั้นตอนยังไง และไม่เหม็นคาวนะครับ คือจะมีวิธีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับผมวัตถุดิบที่ขาดเสียไม่ได้ในการต้มยำในครั้งนี้คือ พริกสด น้ำมะนาวคั้นสดๆนะครับ น้ำมะนาวคั้นสดๆเลย เราใส่ถ้วยจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อสะดวก แล้วก็ตามมาด้วยน้ำพริกเผานะครับผม น้ำพริกเผา ตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นก็มีตะไคร้ ข่า แล้วก็กระเทียมนะครับ ตามมาด้วยมะเขือเทศตามความเหมาะสมนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง ครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นเห็ดนะฮะ แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบเห็ดอะไรนะครับ เราก็จัดเตรียมมาเลยนะครับ
Oh no!
อีกอย่างสักขาดจะไม่ได้นะครับผม นมนะครับ นมสดนะครับ ต้องใช้นะครับ เพื่อความเข้มข้นครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่ข่าตะไคร้กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับผม ในน้ำต้มยำที่เราต้มเดือดแล้ว
Okay.
จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดเต็มที่อีกครั้งหนึ่งก่อน เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับผม เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับผม ครับเราใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ กุ้งตัวโตๆนะครับ กุ้งลายเสือตัวที่หนึ่งนะครับผมใส่ลงไปแล้ว ครับ ทีนี้ก็ใส่อีกตัวแล้วนะครับ กุ้งตัวที่สอง ใส่ลงไปเลยนะครับ ค่อยๆใส่ครับผม แล้วก็กุ้งตัวโตๆอีกนะครับผมตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม เครื่องน้ำกำลังร้อนได้ที่เลยนะครับผม ก็ ตัวที่สี่ นั้นก็ใส่ตัวที่ห้านะครับ ห้าตัวกิโลนึงพอดีนะครับผมตัวโตมากนะครับ ทั้งสดทั้งโตนะครับผม นี่ก็รอต้มไปนะครับ ต้มให้น้ำเดือดเต็มที่ครั้งหนึ่งก่อนนะครับ รอนะครับผมให้เดือดก่อนเดือดพุ่งเยอะๆนะครับน้ำพุ่งเยอะๆเดือดเต็มที่ กุ้งจะได้อร่อยไม่เหม็นคาวนะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับผม ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็หนวดมันนะครับผม อันนี้เราซื้อมาครึ่งกิโลนะครับผม สดๆเหมือนกันนะครับ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆสดๆ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ รอให้น้ำ เดือดหรือพุ่งเต็มที่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับ ผมขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ ใส่เห็ดลงไป โอเคนะครับ คนๆให้เข้ากันนะครับ ให้จมๆน้ำไปครับ ให้น้ำท่วมถึงนะครับผม แล้วก็รอนะครับ รอให้น้ำเดือดน้ำพุ่งอีกเหมือนเดิมนะครับ ให้เห็ดสุกนะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับเราก็มาใส่ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือพริกนะครับผม ใส่พริกลงไปเลยนะครับ
Okay.
ให้จมน้ำนะครับเกลี่ยให้จมน้ำลงไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเลยนะครับ ครั้งนี้ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ มะเขือเทศนะครับ ใส่ใส่ให้จมน้ำนะครับ มะเขือเทศลงไป จากนั้นแล้วก็ตามด้วย พริกเผานะครับ พริกเผาใส่ลงไปเลยนะครับ พริกเผาคนๆกันเลยครับ ให้มันละลายกับน้ำนะครับ พริกเผานะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คนๆนะครับเราให้เดือดนะครับทีนี้เราให้น้ำเดือดอีกเหมือนเดิม กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะครับผม จากนั้นก็นมสดเลยนะครับราดนมสดลงไปเลย นมสดแล้วก็คนๆหน่อยก็ไม่เข้ากัน เห็นนะครับความสวยงามนะครับผมเริ่มสวยงามแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปอีกนะครับใส่ให้หมดเลย นี่ครับนมสดนะครับ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็รออีกนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เรามาดูกันต่อนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะครับ เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับผม ใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วใส่น้ำมะนาวเข้าไป คนให้ทั่วๆนะครับน้ำมะนาว พอน้ำมะนาวเสร็จขั้นตอนสุดท้ายใส่เข้าไปนะครับ ผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใส่เข้าไปเลยนะครับมีใบมะกรูดด้วยนะครับ ใส่ผักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ต้มยำกุ้งลายเสือร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับกุ้งตัวโตๆ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกันนะครับ สวัสดีครับผม